ฮัลโหล คือห่วงอะไปเที่ยวมา ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์ แล้ววันนี้ก็เลยมาไลฟ์กับทุกคนก่อนที่จะไปเที่ยวต่อค่ะ เดี๋ยวจะเที่ยวยาวเลยจนถึงแบบกลางเดือนหน้าเลย เพราะว่าช่วงนี้ว่างค่ะ ก็เลยอยากเที่ยวกับครอบครัว ในแอปพลิเคชันสีดำ มีแต่คนพูดว่าห่วงย้อมผม เพราะว่ามีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า หรือว่าแบบมีมีงานอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ก็เลยจะบอกทุกคนว่าที่ย้อมผมเป็นสีนี้เพราะว่า เพราะว่าว่างค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่มีโปรช่วงนี้ยังไม่มีต้องถ่ายโปรเจกต์หรือว่ายังไม่มีโปรเจกต์ใหม่ยังไม่มีอะไรเลย ก็เลยคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการที่ตัวเองจะเปลี่ยนลุคดู เพราะว่ายังไม่เคยลองทำสีผมนี้เลยค่ะ แบบเวลาทำสีผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนอายุแบบสิบห้าที่ย้อมเป็นสีแบบสีเบจขาวมาก ก็เพราะว่าถ่ายโฆษณาสีผม แล้วก็ทำสีผมเป็นสีม่วงก็ถ่ายโฆษณาสีผม แล้วก็ย้อมล่าสุดก็ย้อมเป็นสีแดงก็ทำงานค่ะ แบบที่ไปเดินแบบ แล้วครั้งนี้อยากย้อมเองก็เลยเพิ่งจะมีโอกาสได้ย้อม เพราะว่าช่วงนี้ว่าง Rapunzel <laughs> สีนี้เหมาะไหม คือหน้าไม้ไม่ได้หายไปหน้าไม้อยู่นี่ แต่แค่แบบทุกคนคือการที่เราจะทำผมเป็นสีนี้ผมมันกรอบมากเลยนะ มันจะแห้งแล้วมันก็แบบจับง่ายอะจับทรงง่ายอะแบบทำผมง่ายเลยอะเนี่ยหน้ามาเกาะเลยอะล่วงล่วงก็ง่ายอยู่ค่ะ แต่ต้องไปทำทรีทเมนต์นะ คือทุกคนคือหงอยากทำสีนี้มากซึ่งหงดื้อมากถ้าหงหงเป็นคนที่ถ้าอยากทำอะไรหงต้องทำให้ได้ใช่ไหมแล้วหงทำที่ร้านกิกกี้เป็นร้านประจำค่ะที่ย้อมผมทุกทีที่สยามอะไรเงี้ย เราตอนเมื่อหกเดือนที่แล้วหงก็บอกเขาว่าหงจะอยากย้อมดำหงก็เลยย้อมเลย blue black ซึ่งเป็นสีเฉดดำที่ดำมากดำสุดๆอะเป็นเฉดเป็นเฉดที่ดำแบบ น้ำเงินอะ แบบดำมาก เพราะหงหงบอกเขาว่าหงชอบผมสีดำอยู่แล้วแบบหงไม่คิดว่าหงจะแบบ ไม่น่าจะเปลี่ยนสีผมนะเพราะว่าหงหงมั่นใจในผมสีดำแล้วสักพักหงก็เลยอยากย้อมผมและอันเนี้ย จากผมสี blue black อะเฉดดำเฉดดำมากๆอะเขากัดให้แบบให้เป็นสีสว่างแล้วอะ แบบก็สว่างเลยนะแบบจากคนที่ผมดำมากๆจากการย้อมอะย้อมดำมากๆแล้วกัด กัดมาเป็นสีแบบนี้ คือสุดยอดมากคือผมหงสู้มากเลยอะ ตอนแรกอยากทำสีส้มค่ะ ส้มอ่อน ให้ ห่วงกัดประมาณ น่าจะประมาณ สองรอบ น่าจะกัดสองรอบนะคะไม่สองก็สามน่าจะสองรอบแหละ กัดไปประมาณแปดชั่วโมง ลงสีอีกประมาณสอง หรือกัดห้าลงสีอีก กัดหกชั่วโมงลงสีอีกสองชั่วโมง คือเอาจริงๆวันแรกหงแอบไม่มั่นใจก็เลยไม่ได้ลง ไอ จี แบบ แอบไม่มั่นใจในผมสีนี้ว่า จะเข้ากับตัวเองหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ลง ไอ จี Thank you ขอบคุณค่ะ แต่ผมสีนี้เหมาะกับแบบการที่เรา Thank you พี่โช เหมาะกับการที่เราแบบไม่ต้องหงวยหน้ามาหรือเปล่า มันส่งคำชวนไม่ได้อะ แองจี้ทำอะไรอยู่อะทำไมถึง ทุกคนฝากไปบอกแองจี้ได้ไหมว่าหงส่งคำเชิญไม่ได้ The hair suit you thank you หรอทำสีนี้แล้วกลายเป็นหมวยอินเตอร์หรอ ทำไมถึงไลฟ์กับแองจี้ไม่ได้นะ เขาบอกแองจี้ปิดคำเชิญ ทุกคน วันนี้จะมาไลฟ์ถามทุกคนว่ามีซีรีส์แนะนำไหมคะ จะไทยจะจีนจะเกาหลีได้หมดเลยอยากอยากดู comedy คือตอนนี้ผมติดเรื่องเมียนทีใช่ไหม คือผมติดเรื่องมีสตินะคุณทีผมชอบมากเลยอ่ะ มันตลกอ่ะ ส่งคำเชิญไม่ได้ให้น้อง ให้น้องเชิญมาได้ไหม Thank you ขอบคุณค่ะ Did you dye your hair for the new project? No. I just want to do this color for a long, long time and now I'm free. I don't have any project after this, so I do this color. And this month I don't have any work. Then it's time to change the color. Why?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไปเติมโคนหรือยังคะ
อุ๊ยทักแรงมาก อยากไปเติมเหมือนกัน ว่าจะหาวันเติมอยู่ สวยมากพี่หวงอยากย้อมสีนี้ด้วยอ่ะ
ไปสิ
แต่ว่าพี่หมาจะให้หนูไลฟ์สีม่วงผสมเทาๆอ่ะ ก็เลยแบบ
อ๋ออะไรจะให้เปลี่ยนเป็นสีม่วงเทาๆเหรอ
ใช่ เราเจอกันใจกัน
หรอ
ใช่จ้ะเขาจะให้หนูย้อมสีนั้นจริงๆ เขาบอกว่า เป็น feel สาวเกาหลีอะไรใดๆนำแม่นะ
อ๋อเป็นแอชเหรอ
Yeah so pretty
ก็ pretty นะ
yeah ไปเที่ยวไหนคะปีใหม่
ปีใหม่เหรอยังไม่แน่ใจเลยอ่ะแบบคือ ต้องไปมะรืนนี้แล้วต้องเลือกระหว่างจังหวัดนั้นกับจังหวัดนี้ไปกับคนนู้นหรือจะไปกับคนนี้ยังไม่ได้เลือกเลยขอขอเวลาเลือกก่อนเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากเที่ยวแล้วก็เลยคิดว่าจะไปกับใครดีนะ
No plan ว้าว
จะไปกับเพื่อนกลุ่มไหนดีหรือจะไปกับ
หลาย choice จัดแต่ว่า
ที่ไหนดีบ้าน
เห็นเพิ่งไปทะเลมาใช่ไหม
ใช่ไปทะเลมาแล้วเดี๋ยวพี่ก็คิดอยู่ว่าพี่จะไปอีกหรือเปล่าหรือว่าพี่จะไป
หนูอะชอบไปทะเลมากแต่แบบไม่รู้พิกัดลับว่าแบบทะเลที่ไหนมันสวยไง ขอเป็นท้ายบ้านอาห่วงนะคะ
ทำไมถึงเป็นไทยบ้านอาห่วง
เขาเรียกว่าตามรอยพี่ห่วง
อ๋อ
มีแต่คนไปเที่ยวซาร่าบอกซาร่าบอกจะมาไลฟ์ด้วยแต่ชีหายไปเลยละ
กำลังไปไหน คือเวลานี้กี่โมง
ที่ เยอรมันน่าจะห้าหกโมงได้
อยากดูแงวน้อง
ใครเหรอ
น้องแงวอ่ะน้องแงวของซาร่า
ใช่ไหมเป็นถังแก๊สเลยค่ะหนูมีรูปด้วยนะ
ใช่พี่บอกซาร่าว่า ซาร่าเธอต้องส่งรูปลูกเธอให้ฉันดูทุกวันเพราะว่าฉันเป็น เอฟ ซี นะ
นี่
น่ารักอ่ะ
เออ
แล้วน้องก็น้องก็เดินในหิมะเนาะ
เฮ้ยมันน่ารักมากค่ะมันแบบมันสั้นๆน่ะแล้วตัวมันฟูๆอ่ะ
แล้วซาร่าจะมาหรือยังล่ะ
ยังเลยจ้ะชีบอกว่า เดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนแล้วก็หายไปละ ตั้งแต่สี่ทุ่มสิบเอ็ด
อืม
คนอะไรจะนานขนาด
ใหม่ปะ อันนี้คืออะไรคือขึ้นหน้าใหม่ปะทำผมใด
ซาร่าเหรอ
ๆใช่
น่าจะน่าจะ
แองจี้มี ซีรีส์แนะนำปะ
เฮ้ยตอนนี้หนูดู Netflix เอ้ยพูดได้ปะ หนูตอนนี้หนูแบบไม่ค่อยได้ดูแบบอะไรใหม่ๆอ่ะหนูไป rerun พวกซีรีส์เก่าๆดูอ่ะ
หรอ
ใช่ยังไม่ค่อยมีอะไรที่
พี่ดูสมีสติหน่อยคุณที
Stranger Things อะไรสักอย่าง ที่แบบเขาดูกันอยู่ตอนนี้
อ๋อ Stranger Things หรอคือพี่ดูโอ้โหไม่ตั้งแต่แบบ มัธยม Good night
แบบ เขาใช้แบบรุ่นเดิมใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนโตมาด้วยกันอะ เรื่องเนี้ยใช้นักแสดงคนเดิม
อ๋อใช่แล้วแบบเหมือนแบบมันนานๆหลายปีกว่าจะปล่อยซีซั่นใช่ป่ะแล้วพี่ลืมไปหมดแล้วพี่ก็เลยไม่ได้ดูซีซีซั่นล่าสุดเพราะว่าพี่ลืมแล้วว่าซีซั่นก่อนอันนี้มันเกิดอะไรขึ้น
จริงหนูต้องไปย้อนดูแต่แรกใหม่นะ
จริง
<laughs> ลืมไปละ เหงามาก วันนั้นซาร่าไป สนามบินใช่ไหมแล้วหนูไปส่งอ่ะหนูร้องไห้ไปห้ารอบ
คือตอนแรกจะไปส่งด้วยแต่ว่าพี่ทำสีผมไม่เสร็จสักที
เออเข้าใจมันทำนานอะเนาะพวกแบบสีสว่างอ่ะ แล้วตอนแรกแบบ
ใช่พี่ก็แบบกะเวลาไว้แล้วว่าโอเคซาร่าไปสองทุ่มใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไม่ได้บอกซาร่าด้วยเพราะว่ากลัวจะไปไม่ทัน พี่ก็ไปทำผมตั้งแต่สิบเอ็ดโมงมั้ง สองทุ่มพี่ยังอยู่ที่ร้านอยู่เลย
จริงเหรอเขาฟอกนานมากเลยเหรอแบบ
ผมพี่จับพี่พี่ย้อม
ว่า
blue black มาไงสีดำที่แบบดำที่สุดอะ
เข้าใจได้มันต้องกัดสีหลายรอบอยู่ มีคนถามว่าพี่หวังอายุเท่าไหร่คะพี่หวังอายุสิบห้านะคะ อุ้ย
fifteen
อุ้ยพูดไม่ได้ลืม fifteen
Yes and you're just thirteen right
ฮะ อืม อะไรนะคะ
สิบสาม
โอ้โห new hair was cry จริงพี่หวัง
Yes
new hair new year and new hair
Yes
so pretty อ่ะ
so pretty นะ
so pretty
so pretty
คิดอยู่ว่าปีใหม่จะไปไหนดี
น้องไปเที่ยวปะ
อยากไปแต่ไม่รู้ว่าแบบไปที่ไหน
น้องขี้
เอ้ย ทำดีๆนะคะ
<laughs> คือห่วงก็คุยกับจี้ใช่ไหมแล้วผมก็จะพิมพ์ว่าจี้แต่คือแป้นอะสงสัยมันพิมพ์เขาว่าขี้บ่อย
เออ
<laughs> ขี้ลองทักไปเลย
งงเลยทุกคนแบบฮะ น้องขี้
น้องขี้
เลิศ สิบห้าจริงเหรอคะ เรียเรียใช่ค่ะ พวกเราเด็กกันมากยังอยู่มัธยมอยู่เลย
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ โตแล้ว ยี่สิบสองแล้ว
เฮ้ยแต่พี่ผมหนูชอบผมสีนี้มาก เห็นแล้วแบบอยากทำตามเลยอะใช่แต่ว่าผมหนูมันเป็นสี
หรอหรอ
ช็อกโกแลต
แต่ถ้าเราจะทำทรงนี้จะดูเป็นเจ้าหญิงมากๆเลยนะ
ใช่ไหมกลายเป็นบาร์บี้อ่ะ
ใช่
แล้วถ้าทำก็คือต้องเติมโคนตลอดไป
แล้วทักหลอกให้ทักร้านไปคุยให้แล้ว ให้ไปทักไปจอง ทักไปอย่าง
ยังเลยจ้ะว่าจะทักอยู่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ทักไป แต่ว่าพี่หวงจะเติมโคนมาแบบถ้าแบบโคนดำมันหัวจะเติมตลอด
ก็ไปด้วยกันถ้าเธอจะ
ว่า
ก็ไปกับเธอน่ะ
ว่า
ขึ้นยังคนขึ้นยังยัง
ยังจ้ะ
อ๋อ
อาจจะยังนะจ๊ะเพิ่งยอมมา
แต่ว่าพี่ยอมคิวเองเลยนะที่บ้าน
เฮ้ย หนูก็ยอมคิวเหมือนกัน
ยอมเองด้วย
เลิศถ้าให้เดาใช้กล่องสีชมพูหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่
เมื่อคือกล่องไหนอะที่ที่เทรมันเป็นสีเขียวเข้มอะ
เอาเหรอของหนูเป็นสีชมพู มีคนถาม
แต่อันนี้มันไม่ค่อยออกเลยอันนี้ปัดคิ้ว
อืม
ถ้าของสีชมพูจะจะออกเยอะกว่าเหรอ
ใช่ใช่ชมพูดีกว่า
เดี๋ยวไปลอง
คนถามว่าพี่หวังทำผมสีอะไรคะ
สีบลอนด์ค่ะ คือตอนแรกเอาจริงๆเรฟมันไม่ใช่เป็นสีนี้นะ
อ้าวเราเป็นสีอะไรอ่ะ
เรฟตอนแรกเป็นสีอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า คือสีผมของได้แค่นี้จริงๆแบบ เพราะว่าทำสีดำมาไงมันก็เลยทำยากก็เลยได้แค่สีนี้
ถ้าเป็นอีกถ้าเป็นสีนั้นหนูให้เรานะทั้งวันอะให้เลย ตั้งแต่แปดโมงยัน
ไม่ไม่ไม่มีทางทำได้ด้วยอะ
สี่ทุ่มอะ Exchange หนึ่งกับแปดค่ะ หนูไม่สามารถบอกได้กลัวโดนแบน
อะไรหรอ
อายุ
ทำไมอ่ะอยู่ไม่ถึงหรอ
ถึงแล้วแต่หนูไม่แน่ใจว่าแบบเดี๋ยวนี้ TikTok มันให้บอกอายุหรือเปล่า
อ๋อ
ใครเปิดเพลง
เดี๋ยวจะหาทรงเรฟให้ทุกคนดูว่าที่อยากได้เป็นยังไง
อยากย้อมผมอะอยากตัดผมด้วย
ผมยาวเหรอ
ใช่จ้ะไปตัดมาเนี่ยยาวอีกแล้วแต่ของหนูเป็น layer แบบ feel แบบ wolf cut
อืม
แล้วยาวไม่เท่ากันด้วย
มันก็ใกล้เคียงแหละทุกคนแต่ว่ามันก็ คือของเขาจะไม่ส้มขนาดเนี้ยเพราะว่ามันต้องอ่อนกว่าเนี้ย
โอ้ใช่ โหน่าจะเป็น feel แบบโรเซ่อะไรอย่างงี้ปะ
น่าจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
มันก็จะ
น่าจะแบบอ่อนกว่าอ่อนกว่าอันนี้แล้วก็หม่นกว่าแต่ของถ้าถ้าพี่ลงหม่นกว่านี้มันจะเป็นหม่นที่เข้มและหน้าน่าจะ อมไปเลยล่ะ
อืม
ราศีอมไปเลยล่ะ
แต่แบบนี้ก็โอเคแล้วนะ
อืม
เลิศแล้วนะ มิซาร่าตอบละ
มาไหม
มาจาก เอ้ย หรือเปล่า แป๊บนึงนะ
พี่ใหม่สวัสดีค่ะพี่ใหม่เข้ามา
ไหนอะ สวัสดีค่ะ
ให้ใจส้ม
โอ้ย เมื่อกี้พี่ใหม่ ไลฟ์กับหนูอยู่แล้วอยู่ก็ หายไปเลย disconnect มากินโชว์แล้วก็หายไปเลย หาย
จะพาหงเที่ยวพี่ใหม่จะพาเที่ยว
ไปไหนจ๊ะ
ไม่รู้เลย
No plan อยากไปไต้หวันด้วยอ่ะ กับ
อยากไปเที่ยว
โอ้แล้วเสร็จขอบคุณค่ะ
Thank you ดอนดอนได้ขอบคุณ
มีคนถามว่า <laughs> แองจี้ไม่ไม่เขินไม่ห่วงแล้วเหรอ เขินค่ะ
<laughs>
แต่ว่าฮอปเก่ง
ทำไมอ่ะ
โอ้พี่ห่วงหนูแบบ หนูอะ เคยแบบเห็นพี่ห่วงแบบนานมาก
หรอ
ใช่ สมัยกับพี่แบบพี่อิงโกะ
นานแล้วสิ
ใช่
คือก็คือช่วงปีที่แล้วหรอหรือว่า
ประมาณนั้นแล้วหนูก็แบบหนูชอบพี่ห่วงมากแบบ หนูชอบคนหน้าแบบทรงแบบพี่ห่วงอะแบบตายอย่างเงี้ย
อ๋อตาขึ้น
เออ เห็นพี่ห่วงครั้งแรกแบบ ไม่คิดว่าพี่ห่วงจะอยู่ในค่ายนี้ด้วยหรือแบบกรี๊ด จริง
เห็นพี่จากไหนครั้งแรกพี่หมายบอกให้พี่เคกัน
ทีทีค่ะใน TikTok นี้แหละ
อ๋อ
แบบตัดตัดคลิปกันอะแล้วก็แบบ
อ๋อ
เออตัดกับพี่อิงโกะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แฟนคลับบอกว่า I don't have money I'm sorry
It's okay ค่ะ
Thank you
ไม่เป็นไรนะคะทุก คน
Thank you
ขอแค่แถบใจก็พอแล้ว ขอจอขอใจ
ขอแค่กดไลค์ก็พอแล้วค่ะ
จริงค่ะ
Thank you
And send heart รอก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ใหม่
แต่ว่า
อ่า Thank you Thank you พี่โฟ Thank you Kelly ขอบคุณค่ะพี่โช
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอม Thank you นาสุกิ
เอา
Thank you พี่โช
ตังไปกดบัตรคนหมดแล้วอ่ะ โอ้ยทุกคนไม่เป็นไร
Thank you ชา Thank you แยมซัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Thank you โมนา Thank you โยฮัน Thank you ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you Ray Thank you โยฮัน
พี่สูงเท่าไหร่คะสูงร้อย
ขอบคุณค่ะพี่แอมขอบคุณค่ะโมนา Thank you โมนา ขอบคุณค่ะ อาเจ Thank you พี่โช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 
ขอบคุณนะคะทุกคน
พี่นาสุ
Hola
B N N ขอบคุณค่ะพี่แอม
Say good night Good night โอ้ขอบคุณค่ะทุกคนตาดาม Music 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 ซาร่าบอกว่าเราแป๊บหนึ่ง
Thank you Jay Thank you เจ้าหนา
ได้เลยค่ะมันมี
โออันนา
ก็รักทุกคนนะคะ Thank you ขอบคุณค่ะ
Thank you Thank you
Pretty เอาของแอนแองจี้ ว้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
Thank you Ray
เดีย ขอบคุณค่ะ พี่ห่วงแบบค้างเวอร์
หรอพี่ค้างหรอ
ของหนูมันแบบดูกระตุกกระตุกนิดนึงอาจจะเพราะว่าแบตหนูหรือเปล่า
แบตพี่ก็กำลังจะหมดเลยล่ะ
จะได้เจอไหมหนอทุกคนหนูก็อยากเจอทุกคนเหมือนกันแบบ
อยากเจอทุกคนเหมือนกันเดี๋ยวเนี่ย
อยากไป
Thank you ขอบคุณค่ะ
เราต้องไปอีเวนต์ กันสักวัน
คือมันตั้งโทรศัพท์ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าของแบบ แบตหมด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะว้าว Roses Hundred
Thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Andy Thank you It's not Janice
ขอบคุณค่ะ ได้เลยทุกคน
ขอบคุณค่ะพี่แอม Thank you พี่โชขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่โช Thank you บี เอ็น เอ็น Thank you Joy นะ
ขอบคุณค่ะคุณค ริส
Thank you ลัน เลน
แองจี้หนูอยากเป็น เมลิก
ขอบคุณค่ะ Blue Thank you Blue Thank you Kenley Thank you Mona
ขอบคุณค่ะคุณบ๊อบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่ห่วงว่า หนูเป็นเมะหรือเคในสายตาพี่ห่วง
จ้ะ
ยากแหละ
คือถ้าในสายตาพี่นะ พี่อะ รู้สึกว่า แองจี้อะดูน่าทะนุถนอม
จริงเหรอ
ในสายตาของพี่แต่ว่า ไม่รู้ว่าของคนอื่นคือเป็นยังไงแต่ว่าในสายตาพี่คือแองจี้ดูน่าทะนุถนอมแบบ หน้าตา
อ่าโอเคแล้วถ้าบุคลิกอะแบบ
แบบ เพราะว่าน้องน้องแบบหน้าตาน่ารักหน้ามนเป็นคนหน้ามน แต่ถ้าบุคลิกเหรอบุคลิกรู้สึกว่าแองจี้เป็นคนที่ดูจะปกป้องคนอื่นได้
อ่าเขาเรียกว่า หน้าหวาน
ใช่
อ๋อหน้าคิตตี้บอดี้มาเวลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถูก
<laughs>
ถูก
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ถ้าถ้าบุคลิกนะก็แบบ เป็น เป็นคนที่ดูปกป้องได้ สำหรับพี่ก็
อ๋อ
สำหรับพี่เหรอถ้าถ้าจะต้องเลือกเหรอ
เจียว อันนี้ของน้องเลือกระหว่างจีไอกับอาจีอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าพี่จะต้องเลือกใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันเป็น personal น้องก็ ถ้ามันเป็น personality ของน้องน้องก็ต้องเป็น จี้อัด
ว้าว ถูก
ถูกไหม
ถูก ขอบคุณกันดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะทุกคน
คุณโซเฟียนะคะคุณเอคุณเคลลี่คุณบ๊อบแล้วก็พี่ใหม่
Thank you guys Thank you
พี่หน้าตานะคะแล้วก็คุณบา
Thank you พี่โช Thank you Char Thank you Yamson Thank you พี่แอมนะคะ Thank you Ray ขอบคุณค่ะพี่ใหม่ Thank you Boo Thank you บี เอ็น เอ็น
โออาร์ต
B N N
ครอบครัวครับผม
Thank you Carla Thank you Kelly Thank you ขอบคุณค่ะ
Thank you คุณแบงค์ แย่งกันเป็นเมะมาก เหรอคะ <laughs> คือแบบหนูอะ
เป็นอะไรก็ได้ เป็นคนดีก็พอ
จริงเดี๋ยวหนูต้องไปทำวีเนียร์แล้ว
วันที่ห้าแม่นบอก
อย่า
อยากเห็นอะ
ปีใหม่แอนฟันใหม่
ได้เปิดรีวิว
ได้เลยจ้ะ
เพราะว่าพี่จะไปดัดฟันใหม่
อุ้ยแต่แบบ กลัวมากกลัวฟันหลุด
ใช่พี่อยากทำแต่ว่าพี่อะกลัว
เออหนูกลัวแบบฟันหลุดอะแล้วแบบ ของหนูมันต้องใส่ทดลองก่อนเดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วแบบถึงจะไปใส่ของจริงได้ ระหว่างที่ทดลองนี่แหละน่ากลัวที่สุดละ
แล้วมันต้องตัดฟันออกนิดนึงปะ
อืมของหนูต้องกอฟันแล้วก็กอเหงือกออกด้วย
ก็ฟันแล้วฟันน้องก็จะเหลือแค่นิดเดียวใช่ปะ
Yes
มันจะแหว่งแหว่งปะ
มันจะแบบมันจะเท่าเท่ากันตอนนี้ฟันหนูอ่ะมันไม่เท่ากันมันแบบมันใหญ่มันเล็กมันใหญ่มันเล็กใช่ไหมแต่ว่าหมออ่ะจะทำให้มันแบบเท่ากันทุกซี่
แล้วมันจะแล้วถ้าแบบสมมติวันหนึ่งเราอยากจะถอดออกหมดอะฟันน้องจะแหว่งแหว่งปะ
ใช่
จริงเหรอ
มันก็จะเป็นแบบเล็กๆกับเป็นซี่ๆแล้วห่างๆกันอ่ะเคยเห็นรีวิว
จริงเหรอ
TikTok ไหมมันจะเป็นแบบนั้นเลยแบบ feel แบบฟันหลออ่ะ
แสดงว่าเราจะหลังจากนี้ชีวิตนี้เราจะถอดฟันออกไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้จ้ะ ตอนนี้ทำวีเนียร์อยู่ไหมไม่ได้ทำนะคะหนูจะไปทำอยู่วันที่ห้า
พี่ละ
กลัวมากตอนแรกอะไม่กลัวเลยนะแต่พอแบบ ไปฟอกสีฟันมาแล้วก็แอบกลัว
ไปฟอกฟันมาแล้วเหรอ
ใช่ กลัวแล้วเนี่ย <laughs> พอแค่ไปฟอกฟันมา
อยากเห็นนะถ่ายให้ดูด้วยนะวันที่
กำถ่ายตอนไหนตอนที่ยังไม่ใส่เหรอ
ใช่ before and after ถ่ายถ่ายตอนที่แบบก่อฟันหรือทำทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วก็แบบ ยังไม่ได้แปะเข้าไปอ่ะ
เออเลิศทำคอนเทนต์ไง
เออฟันฟันหล่ออ่ะอืม
อืม คอนเทนต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆทำวีเนียร์
ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปแหละ
โอเค
ไม่ได้รอซาร่าแล้วเนี่ย ไปอาบน้ำแล้วเพราะว่าตั้งแต่กลับมาถึงกรุงเทพยังไม่ได้อาบน้ำเลย
จริง เดี๋ยวหนูรอซาร่า
ฝากความคิดถึงของไอ้ไอ้อ้วน
ได้ค่ะพี่ผมทอง บ๊ายบาย good night
เดี๋ยวการจะไปทำผมวันไหนบอกนะ
โอเคได้เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย guys see you
บ๊ายบาย
next